ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
ฝ้าฉาบเรียบ เป็นชื่อเรียกที่ช่างมักจะเรียกกันให้คุ้นหู บ้างก็เรียกว่า แผ่นฝ้าฉาบเรียบ ระบบฝ้าฉาบเรียบ โดยฝ้าฉาบเรียบเมื่อติดตั้งแล้ว เป็นลักษณะของฝ้าเพดานที่เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีลักษณะที่เรียบและเสมอกัน เหมือนเป็นพื้นแผ่นเดียวกันขนาดใหญ่ตามรูปทรงของฝ้า โดยจะไม่เห็นรอยต่อ เพราะรอยต่อถูกฉาบตกแต่งให้เรียบสวยเท่ากันทั้งผืนไปเรียบร้อยแล้ว ฝ้าฉาบเรียบที่ติดตั้งโดยช่างฝีมือดีๆ จะไม่สามารถสังเกตเห็นรอยต่อของแผ่นได้เลยแม้แต่น้อย การติดตั้งและตกแต่งด้วยฝ้าฉาบเรียบ ฝ้าฉาบเรียบด้วยที่เป็นแผ่นสามารถถูกติดตั้งให้ดูเหมือนกับแผ่นฝ้าที่เป็นผืนใหญ่ผืนเดียวกัน ไม่เห็นรอยต่อ จึงเหมาะกับการทำที่อยู่อาศัย เพราะทำให้เกิดความสบายตา จะตกแต่งด้วยสีหรือทำเป็นขั้นบันได หรือมีรูปทรงต่างๆได้ขึ้นอยู่กับการดีไซน์ อีกวิธีที่ได้รับการนิยม คือการเล่นระดับของฝ้า และฝ้าหลุม ที่เหมาะกับห้องนั่งเล่น ฝ้าไฟหลบ เหมาะกับการเข้ามุม เป็นต้น โดยการติดตั้งฝ้าฉาบเรียบที่ดี ต้องเริ่มด้วยวัสดุที่ดี โดยประกอบไปด้วย โครงคร่าว และแผ่นฝ้า โครงคร่าวสำหรับฝ้าเพดานฉาบเรียบนั้น มีอยู่หลากหลายยี่ห้อ แต่หลักๆแล้วมักจะใช้ระบบโครงคร่าวซีไลน์ในการติดตั้งฝ้าเพดานฉาบเรียบ หรือบางครั้งช่างจะเรียกด้วยชื่อรุ่นของสินค้า ส่วนโครงคร่าวกัลวาไนซ์หรือที่เรียกว่าโครงคร่าวเหล็กชุบสังกะสี มีความสำคัญอย่างมากต่อการติดตั้งแผ่นฝ้า เพราะเป็นโครงสร้างที่รับน้ำหนักของแผ่นฝ้าโดยตรง โครงคร่าวซีไลน์จะใช้สำหรับฝ้าในลักษณะฉาบเรียบ โดยอุปกรณ์ของโครงคร่าวแบบฝ้าฉาบเรียบจะประกอบไปด้วย โครงตัว ยู โครงตัว ซี โครงตัว ที ขึ้นอยู่กับประเภทของการใช้งาน และนอกจากนี้ยังมีหลากหลายความหนา ซึ่งสามารถแบ่งออกได้ตามเบอร์ของโครง โดยมีสิ่งที่น่าสังเกตคือ ยิ่งเบอร์ของซีลายยิ่งเยอะ ความหนายิ่งน้อยลง และความแข็งแรงน้อยลง เบอร์ ยี่สิบสี่ มีความหนาประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร เบอร์ ยี่สิบหก มีความหนาประมาณ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร เบอร์ ยี่สิบเจ็ด มีความหนาประมาณ ศูนย์จุดสามห้า มิลลิเมตร สำหรับฝ้าฉาบเรียบนั้น โดยทั่วๆไปจะมีระยะโครงข้าวหลัก แปดสิบ เซนติเมตร โครงข้าวซอย สี่สิบ เซนติเมตร ซึ่งหากงานฝ้าที่มีการติดตั้งในลักษณะเว้นร่องเพื่อให้เกิดลวดลาย จำเป็นต้องมีการเสริมโครงคร่าวตัว ซี เพื่อรองรับรอยต่อทุกรอยต่อที่ขอบแผ่นวัสดุเพิ่มเติม จุดยึดและความมั่นคงแข็งแรง นอกจากระยะของโครงที่เหมาะสมแล้ว การเลือกโครงคร่าวให้สัมพันธ์กับความสูง และความหนาของฝ้าที่ใช้ ก็เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กัน ส่วนของแผ่นฝ้าที่นิยมใช้ในการทำฝ้า คงจะหนีไม่พ้น แผ่นยิปซัม หรือแผ่นยิปซัมบอร์ดนั่นเอง โดยลักษณะของขอบแผ่นฝ้ามีให้เลือกสองแบบคือ แบบขอบเรียบและแบบขอบลาด เพื่อเพิ่มความสวยงามในการใช้งานของเรา โดยลักษณะของแผ่นขอบเรียบจะนิยมใช้กับระบบทีบาร์มากกว่า ส่วนแผ่นฝ้าขอบลาดจะนิยมใช้กับแผ่นฉาบเรียบ เพราะลักษณะของขอบลาดลงทำให้สามารถฉาบได้เรียบเนียนมากยิ่งขึ้น นอกจากรูปแบบฝ้าแบบฉาบเรียบแล้ว การเล่นระดับของฝ้าเองก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นของฝ้าฉาบเรียบ ที่เพิ่มมิติให้กับห้องของเรา โดยรูปแบบการทำฝ้านั้นคือทำฝ้าแบบหลุม หรือคือการทำฝ้าเป็นลักษณะการไล่ระดับที่ต่างกัน โดยจะมีฝ้าระดับสูงขึ้นมากกว่าอีกฝ้าระดับหนึ่ง หรือพูดง่ายๆก็คือ ฝ้าที่มีช่องลึกเข้าไปนั่นเอง เนื่องจากมีลักษณะคล้ายหลุม จึงถูกตั้งชื่อเรียกว่าฝ้าหลุม โดยลักษณะของการวางโครงคร่าว จะวางโดยการไล่ระดับความสูงจากพื้นที่มีความแตกต่าง ตามแบบที่มีการกำหนดถึงความลึกของหลุมฝ้า โดยเมื่อมีการทำหลุมฝ้า สิ่งที่จะตามมาคือ การใช้ไฟฟ้าเข้ามาเพิ่มลูกเล่นของฝ้า โดยมักจะมีชื่อเรียกว่าไฟซ่อน หรือไฟหลืบ โดยอาจจะมีการใช้ปูนปั้นเข้ามาช่วยตกแต่งด้วย การตกแต่งในลักษณะนี้มีข้อจำกัดในกรณีที่เมื่อเพดานมีความสูงมาก และไม่พอเพื่อให้ใช้ลูกเล่นในลักษณะนี้ได้ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากกันในวันนี้ครับ หากเพื่อนๆคนใดมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยและแนะนำกันได้นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่